สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ศูนย์หนังสือจุฬานะคะ ก็คือมีบูธอยู่ที่งานศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะบูธศูนย์หนังสือจุฬาหรือจุฬาบุ๊คของเรานะคะก็คือบูธ M15 นะคะ ก็แวะมากันได้นะคะ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ก็ถึง ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันตรงมุมของหนังสือต่างประเทศนะคะ โอ้โห คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่เลยค่ะ มุมหนังสือต่างประเทศของเรานะคะ หนังสือราคาพิเศษเลยนะคะ 99 บาท 199 บาท แล้วก็ 299 บาท โอ้โห ไม่มีที่ไหนถูกเท่าที่บูธของศูนย์หนังสือจุฬาแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ย หนังสือที่หลาย ๆ คนนะคะ แบบเป็นถามหากันมากมายเลยนะคะ นี่เรามีแบบโอ้โหอลังการงานสร้างเลยหนังสือต่างประเทศนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะพวกคู่มือสอบต่างประเทศก็มีนะคะ นั่นแหละเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ นี่เรายังมีของที่ระลึกของจุฬาด้วยนะคะ มีเสื้อมีเสื้อบอลนะคะ ก็ พรุ่งนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีอันนี้ขายดีมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะ น่ารักมากมายนะคะ มีของที่ระลึกเยอะแยะแล้วก็ ที่ขายดีนะคะ ก็จะมีที่วางหนังสือ นะคะ แล้วก็มีพัดนะคะ มี กระบอกน้ำนะคะ แล้วก็มี กระเป๋าต่างๆนะคะของ ที่ มุมนี้นะคะ เป็นมุมพิเศษเลยนะคะ ของที่ระลึกต่างๆของจุฬานะคะ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีหนังสือนะคะ ในส่วนของ หนังสือ ลดราคาพิเศษนะคะ 15-20% นะคะ ก็เป็นหนังสือที่หลายคนเนี่ยถามหากันมากมาย แล้วก็นำมาไว้ที่นี่นะคะ ที่บูธศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ แล้วก็ นี่มีหนังสือที่พิเศษนะคะ ที่อยากจะ แนะนำนะคะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนู้นดีกว่านะคะ ให้คุณสุภกิจ นะคะ กับคุณอัชราแนะนำหนังสือนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับที่ทรงคุณค่าที่อยากแนะนำนะครับ เป็นหนังสือชุดบันทึกนึกอร่อยนะครับ เล่มนี้ของท่านผู้หญิงประสานสุขตันติเวชกุลนะครับ หนังสือเล่มนี้รวบรวมตำราอาหารนะครับ ทั้งไทยและเทศนะครับก็ตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะครับ โดยตั้งแต่ที่ท่านเนี่ยเป็นต้นเครื่องนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับหนังสือชุดนี้ทรงคุณค่าตำราอาหารที่หาได้ยากยิ่งนะครับ ก็มีจำหน่ายที่บูธศูนย์หนังสือจุฬาด้วยนะครับ ในราคา 1,500 บาทนะครับ ก็ผู้สนใจต่างๆ ก็สามารถมาซื้อที่บูธศูนย์หนังสือจุฬาได้นะครับ M15 ครับ
ค่ะและอีกเล่มที่แนะนำนะคะ หนังสือชื่อว่าชีวิตนี้ชะตาลิขิตของดร.สุเมธตันติเวชกุลนะคะ เล่มนี้รายได้ทั้งหมดเป็นเล่มใหม่ที่เปิดตัวในงานนี้นะคะ แล้วรายได้ทั้งหมดสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาทั้งหมดนะคะ ถ้าใครมาที่บูธ M15 นะคะ ของศูนย์หนังสือจุฬามาหาซื้อได้นะคะ มีที่นี่ค่ะ ที่นี่ที่เดียวค่ะ มุมด้านหลังนะคะจะเป็นคู่มือสอบสำหรับเด็กๆนะคะ ก็มีหลายวิชาที่แนะนำอย่างเช่นเด็กมาหาอย่างเช่นแมวส้ม อันนี้เป็นเกี่ยวกับสังคม เด็กก็จะมาหาเล่มนี้เป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นสังคมครูพี่บอล ของอาจารย์ปิงดาวอง หรือแม้กระทั่ง หลายๆเล่มนะคะ ลดราคาพิเศษ 10 ถึง 30% นะคะ จะมีทุกวิชาให้ได้เลือกสรรนะคะ เด็กๆก็จะมาหากันในช่วงสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือสอบเข้าทำงานหรือ สอบในวิชาภาษาอังกฤษต่างๆฝากค่ะ ศูนย์หนังสือจุฬาอยู่ที่ M15 นะคะ ก็เราจะมีพี่ๆคอยแนะนำถ้าน้องๆอยากหาหนังสือเล่มไหนสอบถามได้ แล้วก็มีบริการที่อยากให้น้องๆเนี่ยอยากใช้เล่มไหนดีๆ ถามได้ค่ะ พี่ๆคอยบริการอยู่นะคะ เจอกันที่ M15 ค่ะ โอ้โห ทำงานกันเป็นทีม
ไม่ออก